อ้าว มันบ่ขึ้นดอกต้องใส่สองคัน ใส่สองคันมันยังจะขึ้น อ้าวรถไถค่าอีก รถไถค่าไป เอาใครอยู่ขึ้นได้ ปาด มาฆ่าครับแค่ โอ้ย เอาครับผมเปิดฤดูกาล หน้าปังบ่ อู้ตูจำเบาเลยครับพี่ อ๋อเหลือนิดหน่อยเองตัวเนี่ย จะขึ้นแล้วนี่ มาครับ ข้าวเขาเนี่ยก็เขาเอิ้นข้าวกลางบ่ ข้าวกลางครับ พอดี เกี่ยวเขา ทีมงานไรพรเจริญหนึ่งนะครับนั่นรถเพิ่นมาดึงรถไถ มันลมมาสั่น เขาจะว่าดึงกันอยู่ในสองชั่วโมงแล้วครับผมเลยมาเมือง จนค่ำเลย อ่ะเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันดูครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับว่า ถึงจะขึ้นเนี่ย นะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ โอ้ รถใหม่ตัวนี้ ตู้แอร์สองคันเลยครับ เอาครับผมได้พี่ใหญ่มาเสริมครับ แต่ว่าบ่มีหางมานำตีบาน มันสิบ่บอกวิวิวบ่ป๊อจิต่อเลยสิฮอด ยาวแท้ โอ้ไม่แกะกล่องครับผม ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ มันแม่นประเดิมงานนี่งานแรกบ่นี่ ตัวใหญ่ด้วยครับ คันนี้ดึงบ่ขึ้นครับเพิ่นว่า ผมมาหอดกับสิคำล่ะ มันยี่หอดอยู่นะ โอ้เอารถไถมาต่ออีกเอา
ดึงไถบ่
แม่นเอาเอารถไถไอ้มาต่ออีก อ๋อจะดึง ถอยไม่อีกว่าได้บ่ ถอยมามองเจ้ายืนนี่ จะไปเหยียบต้นไม้ได้นะ โอ้สลิงขาด สลิงขาด โอ้ย เรียบร้อย ฮะยังไม่ขึ้นครับผม สลิงขาดก่อน โอ้ เจิมของไม่เพิ่นคักแท้น้อยเนาะ ดูตูดดิครับจำเบ้าแล้ว เอายังไงต่อคราวนี้ อ้าว มันบ่ขึ้นดอกต้องใส่สองคัน ใส่สองคันมันยังจะขึ้น ไม่ขึ้นครับ โซ่ขาดอีกแล้ว โอ้ย โอ้รถไถตก บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นบ่ขึ้นแบบนี้บ่ขึ้นแน่นอน รถไถคันนั้นฟงโดงๆเลยเมื่อกี้นี่ บ่ขึ้นบ่ขึ้น เอาไม่โค้อย่างเดียว
เอารถคันนี้มาขวางหมู่นี่
บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นบ่ขึ้น มาครับผม จะลองดึงไม้ลองมึงครับ สิขึ้นบ่ ขอให้ขึ้นเด้อ โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับผมแมคโครอย่างเดียว บ่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นครับ น่าจะใช้แมคโครแหละ ไม่ขึ้นนะครับผม มันบ่ขึ้นดอก มันไม่รถไม่แห้งรถเบา <laughs> รถมันแห้งอยู่แต่มันเบา โอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ง่ายกับว่าง่ายเนาะ